ด้วยโครงการเฉลิมพระเกียรติโครงการใหญ่ในโอกาสมหามงคลที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถทรงเจริญพระชนมพรรษาเจ็ดรอบแปดสิบสี่พรรษาอย่างโครงการจัดสร้างสวนป่าสาธารณะเบญจกิติครับ
กำลังจะกลายเป็นแหล่งโอโซนเป็นปอดแห่งใหม่ในเมืองให้คนกรุงเทพได้สูดอากาศบริสุทธิ์พร้อมพักผ่อนหย่อนใจสัมผัสธรรมชาติแล้วนะคะสำหรับสวนป่าเบญจกิติสวนป่าสาธารณะแห่งแรกของเมืองไทยที่จัดสร้างขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาเจ็ดรอบแปดสิบสี่พรรษาวันที่สิบสองสิงหาคมที่จะถึงนี้ซึ่งเป็นไปตามมติคณะรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาโดยใช้งบประมาณ เก้าร้อยห้าสิบ ล้านบาทจัดสร้างสวนป่าเบญจกิติระยะที่หนึ่งตามแบบแปลนของสำนักพระราชวังบนพื้นที่ หกสิบเอ็ด ไร่ของโรงงานยาสูบคลองเตยที่น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายภายใต้การดูแลของกรมธนารักษ์อันเป็นโครงการต่อเนื่องจากสวนสาธารณะเบญจกิตินามพระราชทานเป็นสวนรุกขชาติบึงขนาดใหญ่เนื้อที่ หนึ่งร้อยสามสิบ ไร่ที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเสด็จพระราชดำเนินทรงเปิดเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ซึ่งจริงๆก็เป็นโครงการใหญ่ที่มีการริเริ่มมาตั้งแต่ปลายปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ เพื่อเฉลิมพระเกียรติแม่ของแผ่นดินในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา ห้า รอบ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยสามสิบห้า แต่เนื่องจากเป็นโครงการใหญ่และมีสิ่งก่อสร้างขนาดใหญ่ต้องใช้เวลาในการเคลื่อนย้ายนานค่ะ
เมื่อตอนที่ทูลเกล้าถวายมาพระองค์ท่านก็ ทรงดีพระทัยนะคะว่า ทางผู้บริหารสมัยนั้นคิดถวาย สวนนี้ให้เป็นเหมือนกับทำประโยชน์ให้กับคนเมือง คือเรื่องของสิ่งแวดล้อมเนี่ยพระองค์ท่านทรงห่วงใยอยู่แล้วนะคะ ทั้งป่าต้นน้ำลำธารทั้ง มลภาวะต่างๆ ซึ่งเราจะหาเนื้อที่ที่จะเป็นป่าในเมืองนี่ก็หายากนะคะ
สำหรับสวนป่าเบญจกิติระยะที่หนึ่งพื้นที่ หกสิบเอ็ด ไร่นี้ก็ได้ทีมงานของสวนนงนุชพัทยาแชมป์จัดสวนโลก หก สมัยของไทยมารับหน้าที่ปรับภูมิทัศน์และปลูกต้นไม้ที่ประกอบด้วยต้นไม้ขนาดใหญ่นานาพันธุ์กว่า หนึ่งร้อย ชนิดทั้งต้นไม้ของไทยอย่างเช่นต้นแคนาต้นสะเหลาต้นกระโดนรวมถึงไม้สำคัญไม้ในวรรณคดีไม้ประจำจังหวัดต่างๆขณะที่ต้นไม้เดิมที่มีอยู่แล้วและมีอายุเก่าแก่อย่างต้นโพต้นไทรก็จะรักษาเอาไว้ไม่มีการตัดทิ้งด้วยค่ะโดยการปลูกจะปลูกเป็นแบบเรียงแถวเน้นแบบป่าโปร่งแสงสว่างส่องถึงเพื่อง่ายในการดูแลรักษาและความปลอดภัยด้วยค่ะพร้อมกับมีสวนให้ประชาชนได้ใช้ออกกำลังกายเดินวิ่งขี่จักรยานและที่หลบฝนด้วยค่ะ
คือจริงๆถ้าเผื่อเป็นป่าที่ไม่ได้ใช้สอยนะครับ ก็คือมองไม่เห็นอะไรเลย อันนี้เราก็กลัวกลัว อันตรายแก่ประชาชนที่มาใช้สอย ในการสัมผัสป่านี้นะครับ ก็จะต้องปลูกต้นไม้ให้มองดูไม่อันตรายครับ คือเอาว่าไม่มีไม้พุ่มแล้วกันนะครับ มีแต่ไม้ยืนต้นใหญ่ ไม้พุ่มเนี่ยจะมีอยู่ส่วนหน้าที่บอกว่าเมื่อเข้าไปเนี่ยให้ดูสวยงาม แสงสว่างก็มีทั่วไปหมดนะครับ ตามถนนนะครับ อันนี้เพื่อให้ประชาชนเนี่ยได้ใช้สอย
ซึ่งขณะนี้ก็คืบหน้าไปกว่าร้อยละเก้าสิบแล้ว เหลือส่วนของลานจอดรถและประตูใหญ่เท่านั้นค่ะ ซึ่งมีกำหนดจะเปิดอย่างเป็นทางการให้ประชาชนสามารถเข้าไปเที่ยวชม พักผ่อนในวันมหามงคล สิบสอง สิงหาคมนี้ค่ะ ส่วนโครงการที่เหลืออีกราว สองร้อยสี่สิบ ไร่ ก็คาดว่าจะเสร็จสิ้นทั้งหมดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ
ยัง